รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เพราะเมืองไทยน่ารัก เราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ค่ะ เราพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ที่จะนำสาระแล้วก็ความสนุกต่างๆนะคะ มาฝากกับคุณผู้ชมค่ะ แล้ววันนี้นะคะ มีมาให้ครบทุกรสเป็นอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
ติสรเนนะสห ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห
ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายยงพรหมสอน นายอำเภอบรรณานิคม ประธานคณะกรรมการจัดงานถวายเทียนพรรษาพระราชทานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงาน และพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าณที่นี้ รู้สึกปลื้มปีติสำนึกในพระมหากรุณาเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าพระบาทได้บำเพ็ญพระราชกุศลถวายเทียนพรรษาและพัดรอง โปรดพระราชทานแด่วัดพระธาตุภูเพก จึงประกอบพิธีถวายเทียนจำพรรษาแด่พระสงฆ์ เพื่อเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายพระองค์ท่านอันเป็นประเพณีเพื่อสืบทอดวัฒนธรรมอันดีงาม ของชาติไทยให้อยู่ตลอดไป พร้อมทั้งจักได้อัญเชิญไปจุดบูชาพระรัตนตรัย ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาที่จะเวียนมาบรรจบนี้ ประเพณีการถวายเทียนพรรษาถือเป็นประเพณีที่กระทำกันเมื่อใกล้ถึงฤดูเข้าพรรษา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระภิกษุจะต้องอยู่ประจำวัดตลอดสามเดือน มาตั้งแต่โบราณกาล ชาวพุทธได้ปฏิบัติสืบทอดกันอยู่เป็นประจำทุกปี และเป็นโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชน และข้าราชการ ได้มีส่วนร่วม กันแสดงความสามัคคีของคนในชาติ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบทูลอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทาน และประเคนพัดรองที่ระลึกถวายแด่พระสงฆ์เป็นลำดับต่อไป ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยันโต โพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโน เอ วังสวังวิชโย โห หิชยาสุชสุนาคาตังสุมังคลังสุปภา
ครับ ผมนายโยมสอนนะครับในอำเภอพนานิคมนะครับในนามของประธานคณะกรรมการจัดงาน ในวันนี้นะครับถือได้ว่าพวกเรานะครับชาวอำเภอพนานิคมนะครับจังหวัดสกลนคร มีความปลื้มปิตินะครับเป็นล้นพ้นนะครับที่พระองค์ท่านทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับที่ได้พระราชทานถวายเทียนพรรษามาแด่วัดพระธาตุภูเพกนี้นะครับซึ่งก็ในช่วงเข้าพรรษาสามเดือนนี้นะครับพวกเราชาวพุทธศาสนิกชนนะครับชาวอำเภอพนานิคมและก็คณะสงฆ์ของอำเภอพนานิคมก็จะได้มีการเข้าพรรษาจำวัดนะครับมีการ สวดมนต์นะครับเช้าเย็นแล้วก็มีการแสดงธรรมเทศนานะครับพระองค์ท่านได้พระราชทานถวายเทียนพรรษามาในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับต่อวัดพระธาตุภูเพกอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครของพวกเรานะครับควรมีควรแล้วแต่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมครับ
พระอธิการนงศักดิ์ทิตสีโล เจ้าอาวาสวัดพระธาตุภูเพก พร้อมด้วยประสงค์นิกร ของจังหวัดสกลนคร มีโยมในอำเภอเป็นประธาน พร้อมด้วยส่วนราชการพ่อค้าประชาชน ตามเทศบาลโรงเรียนผอ.โรงเรียนต่างๆ ทั้งอุบาสกอุบาสิกาภิกษุ สามเณรที่มาร่วม ยินดี อนุโมทนา กับ ทูลกระหม่อมที่ได้ถวายเทียนพระราชทานมายังวัดพระธาตุภูเพก ทางพระคุณเจ้าที่เป็นเจ้าวาดพร้อมด้วยคณะสงฆ์พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาก็มีความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งเพราะการถวายเทียนไว้ในพุทธศาสนา มีอานิสงส์เกิดแสงสว่างเกิดปัญญา ถึงประทีป ที่บูชาเป็นพุทธบูชาแด่พระรัตนตรัย ชีวิตของศรัทธาญาติโยม ทั้งพระองค์ท่านเองก็จะสว่างไสว ด้วยพระปรีชาญาณด้วยพระปัญญาญาณนั้นจนถึงซึ่ง ความ บริสุทธิ์หลุดพ้นจนถึงพระนิพพาน ถึงในที่สุด แล้วก็เป็นความแสดงความสมัสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ของพระสงฆ์นิกรของข้าราชบริพารของพระองค์ท่านที่เป็นข้าราชการทั้งภิกษุสงฆ์สามสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ บวรบ้านวัดโรงเรียน ชุมชน มีความพร้อมเพรียงมีความสามัคคีกันด้วยเทียนพระราชทานของพระองค์ท่านก็ขอถวายพร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันวิสาแว่นใหญ่ เป็นตัวแทนจากพระธาตุภูเพกนะคะ วันนี้มีความปลาบปลื้มยินดี ได้รับเทียนพระราชทานจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะเจ้าค่ะ วันนี้ตั้งแต่เช้านะคะ เราตั้งขบวนกันที่เทศบาลดงมะไฟ แห่ขึ้นมาบนยอดพระธาตุภูเพกซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักสามัคคีของพ่อค้าประชาชนทั้งหลายนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศที่สวยงามของวันนี้ค่ะอานิสงส์ของการถวายเทียนนะคะ จะได้เป็นแสงสว่างนำทางในพุทธศาสนาสืบต่อไปค่ะ
ปฏิคันหาตู อัมหากันจะ วันจะ อัมหากันเจวะ พร้อมด้วยบริวารทั้งหลาย เพื่อบูชา พระพุทธ
ปตทสผมุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลังตรงนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวมุ่งฟ้าท้าทาย เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เพื่อฝันของเรา
สี่สิบ ปี ปตทสผ
รู้ว่าคุณสาราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาด ห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่าน คืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สามถึงหก
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี เราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
ศูนย์ สอง สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ท่านผู้ชมเจ้าขา นายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวง ได้จัดชวนทำบุญไปถวายเทียนพรรษา แปด วัดใน สาม จังหวัดมีจังหวัดปทุมธานี สุพรรณบุรี นครปฐม พร้อมทั้งถวายปัจจัยทุกวัดวัดละ สี่ถึงห้าหมื่น บาท แต่ไม่ขาดที่จะมีพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นนายกเทศมนตรี พร้อมคณะสทข้าราชการห้างร้าน พ่อค้าประชาชน มาร่วมกันทำบุญชนิดที่เรียกว่าคาราวานบุญ มีรถบัสถึง สามสิบสาม คัน รถส่วนตัวอีกเกือบร้อยคัน มาร่วมทำบุญกันทุกๆปีในแต่ละพื้นที่เรียกว่าเที่ยวฟรีกินฟรี เพียงแต่ใครจะร่วมทำบุญเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนา บอกเลยว่าอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยเจ้าค่ะ ท่านผู้ชม
เราถือว่าเราเป็นสะพานบุญ นะครับ พาคนมาทำบุญ เราก็ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลคลองหลวง ท่านนายกยุทธศักดิ์ชูประเสริฐท่านก็ช่วยงบประมาณมาบางส่วนครับ
ไม่ไม่ขัดระเบียบ
ไม่ไม่ขัดระเบียบราชการแน่นอนครับ ร่วมแรงร่วมใจกันทั้งภาครัฐเอกชนแล้วก็
ญาติศรัทธา
ใช่ มันรักษาประเพณีการถวายเทียนจำนำพรรษาของชาวพุทธเราอยู่แล้ว
ก็ดีใจที่พ่อแม่พี่น้องมาทำบุญกันอีกครั้งนะครับ ทางเทศบาลพร้อมผู้บริหารก็สนับสนุนทุกครั้งครับ ช่วยกันสนับสนุนข้าวปลาอาหารต่างๆแต่หลายอย่าง แล้วก็จะให้พี่น้องเรามาทำบุญทุกปีในวันเข้าพรรษานะครับ
ชนก็ได้สืบสานวัฒนธรรมของไทยเราด้วย ได้ร่วมกันทำบุญก่อนเข้าพรรษา ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใจบุญนะครับของชมรมเรามาร่วมทำบุญวันนี้เต็มที่บอกแล้วเงินไม่เอากลับครับเดี๋ยวบูด
เดี๋ยวบูดใช่ไหมครับ
แปดวัดนี่ต้องเฉลี่ยให้หมดนะครับ
ครับผมมันเป็นหน้าที่ของพวกเรา
คนเยอะดีครับ ปีที่เจ็ดที่แปดแล้วฮะจัดทุกปีครับ
ชาวบ้านได้มาทำบุญร่วมกับทางเทศบาล อยากให้มีโครงการแบบนี้ตลอดตลอดเลยครับ
ก็รู้สึกว่ายินดีกับชมรมชวนทำบุญด้วยครับ ท่านได้จัดมา หกเจ็ด ปีแล้วครับ
ท่านนายกยุทธศักดิ์ชูประเสริฐได้พาชาวบ้านเนี่ยมาทำบุญถวายเทียนก็ได้มาทำบุญด้วยก็รู้สึกดี
เราอยู่คันที่หนึ่ง เนี่ยค่ะมาใส่ เอาเทียนใส่เสร็จ แล้วเราก็ เนี่ยค่ะแล้วก็ เนี่ยค่ะ แล้วก็หล่อเทียนนะคะปีนี้นะคะ ทีมงานชวนทำบุญ
ก็ขอให้ญาติโยม เดินทางด้วยความปลอดภัย ขอให้มีโชคมีลาภนึกถึงใดขอสมมาปรารถนา
เป็นโครงการดีๆครับทางเราก็สนับสนุนได้ในส่วนที่ทำได้แล้วก็ขอขอบคุณผู้ประกอบการทุกท่านที่ดูแลพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลเมืองคลองหลวงเราจะดูร่วมกันทำบุญไปด้วยกันนะครับตลอดปีและตลอดไปนะครับขอบพระคุณครับ
สาธุ ชมรมชวนทำบุญสาธุ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ท่านผู้ชมเจ้าขาที่เทศบาลคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีหล่อเทียนพรรษามีปลัดกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้ท่านนายกเทศมนตรีเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยทีมผู้บริหารข้าราชการและพี่น้องประชาชนมาร่วมสืบสานประเพณีหล่อและแห่เทียนพรรษากันอย่างอบอุ่นได้บุญกันทั่วหน้าเจ้าค่ะท่านผู้ชม
เทศบาลของเราค่อนข้างทำกิจกรรมน้อยครับที่ผ่านมาวันนี้ทุกกิจกรรมดีๆของชาติบ้านเมืองเราจะทำทุกกิจกรรมไม่ว่าเป็นแห่เทียนนะครับวันเฉลิมรวมทั้งกิจกรรมดีๆทุกอย่างที่เกี่ยวกับเฉลิมฉลองทางเทศบาลมีนโยบายจะทำทุกโครงการรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่นั่งเนี่ยเป็นประธานชุมชนซะเยอะแล้วก็เป็นคนที่สนับสนุนในพื้นที่นะครับถ้าไม่มีคนเหล่านี้เราก็คงจะจัดงานได้ไม่ได้รื่นเริงเต็มที่นะครับในงานวันเฉลิมปีนี้ครับวันที่ ยี่สิบแปด เป็นงานใหญ่มากแล้วท่านประธานท่านกรรมการได้เปิดพานพุ่มถวายในหลวงของเราด้วยในวันนี้เป็นการเริ่มต้นงานแห่เทียนในวันที่เก้าในแห่ไปที่วัดก้าดูแลชาวบ้านทั้งหมดรวมทั้งให้มีความสุขในการร่วมบุญกัน
วันนี้ก็เราก็ได้มีหลายภาคส่วนมาร่วมใจกันในการทำพิธีเปิดในวันนี้นะครับ
คนไทยจะต้องทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างที่ยีเมียนบอก
ทีมงานของเทศบาลเมืองคลองหลวงยินดีนะครับ
วันนี้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมมากันเยอะนะครับ
มาอยู่แล้วเพราะไวเฮาจัดนางรำมา
เรามาแห่เทียนจำพรรษาที่วัดก้าเจ้าอุ่ม
การแข่งขันกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ รายการหนูน้อยเจ้าเวหา เริ่มครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นเวทีให้ความรู้แก่เยาวชน ปูพื้นฐานทางวิศวกรรมอากาศยาน วิทยาศาสตร์การบิน สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เมื่อได้รับอนุญาตให้บินถ่ายภาพมุมสูง ในพื้นที่ควบคุมในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รายการหนูน้อยเจ้าเวหาเฉลิมพระเกียรติ วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมโอษาธิราช สยามกุฎราชกุมาร โดยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จเป็นองค์ประธาน
เรามีพระเจ้าแผ่นดินที่เป็นถึงเจ้าฟ้านักบินเลยนะครับ อันนี้คือแรงบันดาลใจทำให้สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองครับ จะมุ่งมั่นและสอนเยาวชนสอนคนไทยที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของอากาศยานเนี่ยให้มีความรู้เพื่อเป็น กำลังสำคัญเป็นคุณภาพของประชาชนชาวไทยต่อไปนะครับ
สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้อากาศยานไร้คนขับหรือ ยู เอ วี ปากช่องจังหวัดนครราชสีมาที่ออกแบบและเขียนโปรแกรมผลิตโดรนได้หลากหลายประเภทด้วยฝีมือคนไทยอยู่ชั้นแนวหน้าของประเทศและศูนย์ดังกล่าวยังเป็นสถานที่ฝึกการเรียนรู้การบินโดรนให้กับกำลังพลกองทัพภาคที่สองอีกด้วย
ท่านพลโทบุญสินพาดกลางท่านได้ให้เกียรติมาเยี่ยมชมนะครับศูนย์ ที่เราสามารถผลิตทั้งได้อากาศได้ทั้งอากาศยานไร้คนขับนะครับและ โดยเฉพาะอากาศยานไร้คนขับที่ขึ้นเป็นฝูงนะครับไม่ว่าจะเป็นโดรนชนิดไหนประเภทไหนก็ตามแต่
และนับเป็นอีกก้าวที่ภาคภูมิใจที่สมาคมร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินำโดรนแปลอักษรไปร่วมโชว์ศักยภาพฝีมือเยาวชนสู่สายตาโลกที่งานโอซาก้า World Expo สองพันยี่สิบห้า ณ ประเทศญี่ปุ่น
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึงหก
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
ศูนย์ สอง สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน ศูนย์ สอง สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนทำต้นไม้ให้เป็นสัตว์เราทำได้และทำสัตว์ให้เป็นต้นไม้เขาก็ทำได้นะ <laughs> จะบอกให้ระยองฮิ
สัตว์กลายเป็น
ต้นไม้
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินคนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก้าวตามตามหมาเดินชีวิต
เรา
ทำได้
เจ้าพ่อในการใช้จุลินทรีย์บำบัดกำจัดกลิ่นเหม็นเน่าจากซากสัตว์น้ำเน่าน้ำเสียต้องบอกว่าคือเขาผู้นี้คุณฐานันดร ไม่ใช่เล่นกลนะครับแต่นี่เป็นเรื่องจริง เราสามารถแปลง ต้นไม้ ให้กลายเป็นหมาได้ ส่วนส่วนคุณถาเขาแปลงหมาให้เป็นต้นไม้ <laughs> แล้วโลกนี้ทำได้ทั้งหมดโดยไม่ต้องไม่ต้องใช้คาถา
ไม่ต้องใช้ครับ
อ่าแต่นี่เป็นเรียลลิตี้ <laughs> เป็นเรื่องจริงนะครับท่านจะรู้หรือไม่ว่าไอ้ต้นไม้ที่งอกมาเนี่ยนะฮะเนื้อในมันเป็นหมา <laughs> และสำคัญสุนัขตัวโปรดของเขาได้จากไปเขาก็เอามันใส่ในกระถางพลาสติกพร้อมราดจุลินทรีย์ที่ตัวสุนัขทำให้ไม่เกิดกลิ่นเหม็นเน่าและตั้งไว้ที่หน้าบ้านได้
เอาใจมามาใส่ใจคนมาถูกรถชนคนดันโทษมา
คุณถา
เย็น
เล่าให้ฟังหน่อยดีครับว่าเออเนื้อในเป็นหมาได้ยังไง
ใช่ครับคือภายในถังเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้เป็นน้องหมาเขาชื่อน้องมีตังนะฮะ
อืม
เอ่อเป็นพันธุ์สายพันธุ์บีเกิลนะฮะ
ครับครับ
เขาก็เป็นหมาอาภัพที่เขาเอามาฝากให้เราเลี้ยงเช่นเดียวกันแล้วต่อมานี้เขาตัวใหญ่นะฮะน้ำหนักประมาณสัก สิบกว่ากิโลเกือบยี่สิบกิโลนะฮะแล้วเขาก็เสียชีวิตพอเสียชีวิตเราก็ไม่อยากเอาเขาไปเผาหรือเอาไปทิ้งไปฝังที่อื่นเนี่ยนะเราก็เอ๊ะลองมาใช้ในกระบวนการกันใช่ความผูกพันด้วยครับผมก็เลยเอาน้องเขามาใส่ไว้ภายในถังนี้นะฮะ
ความผูกพันเนาะ เอาดินปลูกใส่พร้อมปลูกต้นไม้ด้านบนต้นไม้เจริญงอกงามดีด้วยปุ๋ยจากซากสัตว์
น้องสาวจะดูไม้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้มามันกัด ขาของพี่ได
เราก็เอาจุลินทรีย์
้
ที พี Bio ของเราเนี่ยใส่เข้าไปน้องเขาเสียชีวิตมาน่าจะยี่สิบวันวันนี้ได้แหละครับผมภายในนี้เห็นไหมเรายืนกันอยู่ในละ
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นนะฮะ
คุณสมบัติ ที พี Bio ตัวนี้มันทำอะไรกับซากสุนัขครับ
ก็คือหนึ่งมันจะสามารถไปแปรเปลี่ยนพวกแก๊สมีเทนแก๊สไข่เน่าอะไรต่างๆนี่นะ
อืมอืมอืม
ให้กลายเป็นเอนไซม์เลยครับอาจารย์
โอ้
เพราะฉะนั้นโอกาสที่บอกว่าโดยธรรมชาติการเน่าการจะเน่าหรืออะไรมันต้องเกิดแก๊สโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่ตัวนี้มันก็เกิดแก๊สเช่นเดียวกันแต่แก๊สเนี่ย พอหลุดออกมาก็ถูกแปรสภาพ
ความผูกพันกับสัตว์เลี้ยงไม่ลดลงแม้มันจะจากไปแต่ตัวของมันกลับกลายเป็นต้นไม้อยู่ใกล้ๆกับเราที่บ้าน
นี่คือคำอ้อนวอน ของคนที่ซื่อสัตย์ยังมา
เปลี่ยนสภาพเลยกลายเป็นเอนไซม์
ไอ้จุลินทรีย์นี้มันกินซากหรือยังไง
ถ้าเป็นคนก็ถือว่ากินเนี่ยถ้าเป็นจุลินทรีย์ก็คือย่อยสลายมันจะย่อยสลายอย่างรวดเร็วและที่สำคัญคือเขาสามารถเก็บกลิ่นได้หมดกลิ่นก็คือแก๊สแก๊สไม่มีโอกาสเล็ดลอดออกมาเลยนะฮะเนี่ยเรายืนกันอยู่ในระยะสั้นๆใกล้ๆขนาดนี้นะครับผม
อ่ะ ย่อยสลาย ไม่ได้กิน
ไม่ได้กลิ่นเลยครับอาจารย์
กี่วันแล้วฮะเนี่ย
อันนี้ได้ยี่สิบวันแล้วครับผม
หมดแล้วคาดว่าเนื้อหนังหมดแล้ว
คาดว่าน่าจะหมดแล้วครับ
ครับ
ใส่ตั้งแต่วันแรกยันวันนี้ก็ยังไม่ได้กลิ่นเลยฮะ
กระดงกระดูกเนาะ
กระดูกก็หมดฮะย่อยสลายหมดขนก็ย่อยสลาย
เรา
ทำแล้ว
สรุปได้ดังนี้ดังนี้ว่าซากสัตว์ทุกชนิดถูกย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ที่คุณฐานันดรคิดค้นและเติมลงไปทำให้ไร้กลิ่นเหม็นและย่อยสลายซากได้ขอรับ
ด้วย
จุลินทรีย์ ที พี ไบโอ
ธรรมชาติเกิดมาพิสุทธิ์ หากมนุษย์เกิดมาทำลาย ธรรมชาติย่อมสูญสลายมนุษย์ล้มตายโรคร้ายถามหา ธรรมชาติเกิดมาพิสุทธิ์ หากมนุษย์เกิดมารักษา ธรรมชาติย่อมให้คุณค่ามนุษย์เกิดมาร่มเย็นสบาย
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีมีจุลินทรีย์ดับกลิ่นเน่าทุกชนิดได้ดีโดยธรรมชาติบำบัดธรรมชาติต้องที่นี่ ที พี Bio ระยองนะ <laughs> จะบอกให้ฮิ
ภาคเกษตรกรรมแม้จะอยู่คู่กับวิถีชีวิตคนไทยมาช้านาน สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติได้ แต่เกษตรกรในหลายพื้นที่ยังขาดโอกาสในการพัฒนาอาชีพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งยังดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จึงทรงมีพระราชดำริให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์วางแผนการใช้ที่ดิน พัฒนาที่ดินและแหล่งน้ำให้เกษตรกรทำการเกษตรได้เหมาะสม รวมถึงอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้สมบูรณ์และยั่งยืน พร้อมทั้งพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ พื้นที่บ้านกองแห่ หมู่ที่ สี่ ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไร่ ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำไปดำเนินการเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อหน่วยราชการ สถานศึกษา และราษฎร พร้อมทั้งได้พระราชทานชื่อโครงการเกษตรวิทยา อันหมายถึงปราชญ์แห่งการเกษตร สำหรับพื้นที่โครงการเกษตรวิทยาแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนดังนี้ หนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้ด้านเกษตรบนพื้นที่สูง เนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ไร่ เป็นพื้นที่สาธิตด้านดิน พืช ปศุสัตว์ ประมง การจัดการน้ำ รวมทั้งการเรียนรู้เรื่องบัญชีครัวเรือน และการสหกรณ์ สอง ธนาคารอาหารชุมชน เนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไร่ เป็นพื้นที่สวนป่าผสมผสาน เป็นแหล่งอาหารของชุมชนกองแห่ สร้างเป็นพื้นที่ต้นแบบธนาคารอาหารชุมชน สาม พื้นที่อนุรักษ์และฟื้นฟูป่า เนื้อที่ เก้าร้อยสิบแปด ไร่ ปลูกไม้ สาม อย่าง ประโยชน์ สี่ อย่าง ในระบบวนเกษตร พืชเศรษฐกิจร่วมกับไม้ป่า สร้างรูปแบบคนอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน สี่ แปลงเกษตร เนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ไร่ จัดเป็นพื้นที่ทำกินของเกษตรกรบ้านกองแห่ จำนวน ห้าสิบสี่ ราย รายละ หนึ่ง ไร่ โดยถ่ายทอดความรู้ทางวิชาการสมัยใหม่ ให้เกษตรกรใช้ที่ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด และ ห้า พื้นที่ทรงงาน เนื้อที่ สามสิบสอง ไร่ เป็นพื้นที่สวนป่า ปลูกไม้ยืนต้น สร้างความร่มรื่น กรมปศุสัตว์เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ร่วมสนองการดำเนินงานโครงการเกษตรวิทยา โดยมุ่งเน้นส่งเสริมและพัฒนาอาชีพด้านการทำปศุสัตว์ พร้อมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางการประกอบอาชีพทางการเกษตร และการดำเนินชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่โครงการ รวมทั้งขยายผลองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้ชุมชน มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
ทั้งหมดนี้เป็นการมุ่งเน้นการพัฒนาคน ให้มีความรู้ความสามารถค้นหาจุดแข็งของพื้นที่ทั้งทางภูมิประเทศภูมิสังคมและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาบริหารจัดการใช้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่สมดุลทุกมิติตอบสนองต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนตามพระราชประสงค์ สืบสานรักษาต่อยอดด้วย
จากพระมหากรุณาธิคุณและสายพระเนตรอันกว้างไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพระราชทานพื้นที่ทำกินและให้อาชีพแก่เกษตรกรจึงเปรียบดั่งน้ำทิพย์ที่ทำให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นความสำเร็จของโครงการเกษตรวิทยาเกิดจากการสืบสานรักษาและต่อยอดในการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืนทั้งพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์และทรัพยากรป่าไม้ให้แก่เกษตรกรนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับความสนุกและก็สาระความบันเทิงต่างๆ ที่นำมามอบให้นะคะ ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะที่จะติดตามกันแบบนี้ไปตลอดยาวๆเลยค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีมีนัดกันนะคะ ทางททบห้าแห่งนี้กับร้อยเรื่องราววาไรตี้วันนี้หมดเวลาลงแล้วลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ